อัลมอนด์อิสานพี่น้อง โอ้ย คว่ำบ่ได้กินได้นี่ อัลมอนด์บ้านเฮา กรอบๆ กรอบๆ แตกปลอกๆ หอมเด้ คั่วหมากกะบก ใส่เกลือนิดหน่อย มันเค็มๆ นิดหน่อย อร่อย
ใส่กระชาม
ควันเลย ใส่กะละมังว่ะ บ่ได้ใส่หม้อกระทะเลย เอาอีก มันยังบ่สุกทั้งหมด คักอยู่เด้ อัลมอนด์อีสาน อัลมอนด์บ้านเฮา หอมๆ อัลมอนด์ว่าซั่น มันไหม้เด้ โตไหม้ก็ไหม้ โตไหม้ก็ไหม้แล้วเด้อ พอละมั้ง โอ้ ไฟ ใส่กะละมังเลยเด้ เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า มาเด้อผู้ใดอยาก อัลมอนด์บ้านเฮาเด้นี่ หมากกะบกคั่ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อไผอยาก ยังบ่ปานใด แต่ว่า
มันยังบ่เย็น
ยังบ่แหบ ฮ้อนๆ เด้ มันเด้ แต่มันสวดๆ แซ่บ คั่วหมากกะบกพี่น้องเอ้ย มันเย็นนี่มันสิกรอบเด้พี่น้อง หมากกะบกมาแต่บ้าน เพิ่นฝากมาให้ แซ่บๆ คั่วเป็นกับแกล้มอย่างดี กับแกล้มชั้นดี ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย